สวัสดีค่ะ มาพบกับแปลปริศนาปัญหากุมารสร้างบุญนะคะ เราจะมามองหาปัญหาตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในภาพนี้กันนะคะ และคำใบ้ของปริศนาก็คือ หอหีบไม่เหมือนใคร ปลาตัวใหญ่พิจารณาค่ะ ในภาพนะคะก็จะวาดเหมือนรูปตัวหอหีบนะคะ แต่มีหัวเหมือนงูเลยค่ะ แล้วก็จะมีรูปปลาอยู่ข้างล่างของตัวหอหีบนะคะ ถ้ามองดูแล้วก็แปลตรงๆจากตัวหอหีบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเลขเก้ากับเลขหกนะคะ และก็ดูเหมือนเลขสองด้วยค่ะ เหมือนจะเป็นเลขเก้า เลขสอง แล้วก็เลขหกค่ะ ถัดมาก็จะมาดูที่ปลานะคะ ตัวปลา ปลาบางคนก็แปลเป็นเลขแปดค่ะ ปลาก็คือเลขแปดนะคะ และถัดมานะคะ มาซูมดูตรงหางของปลานะคะ ก็จะเห็นเหมือนเลขห้าเลยค่ะ อยู่ตรงหางตรงนี้ค่ะ และก็จะมีตัวเลขที่ซ่อนแอบอยู่ในตัวปลานะคะ ท่านผู้ชมอยู่ตรงเกล็ดปลานะคะ ก็จะลักษณะเหมือนเลขสามหรือก็เลขหนึ่งอะค่ะ เอาละค่ะ ถ้าแอดมินสรุปให้นะคะ ก็จะได้ตัวเลขดังนี้นะคะ สองเก้าหก สองเก้าสาม แปดเก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสาม หนึ่งแปด แล้วก็แปดเก้าค่ะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ